Yeah. Came at 17. Damn.
การกดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานะ forward หรือหมุนเดินหน้านั่นเองนะครับ นี่เราจะลองกด start magnetic ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ ชุด reverse นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเรากดแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถทำงานได้ ตัวนี้นะครับ X3 ตัวนี้ พอเรากด start ไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย Y0 เนี่ยมันทำงานไปแล้วนั่นเองนะครับ นี้เราจะลอง stop ตัว forward นะครับ แล้วเราจะมา start ชุด X3 ตัวนี้นะครับ หรือชุด reverse นั่นเองนะครับ พอเรา start ชุด 3 ปุ๊บเนี่ย start X3 ปุ๊บเนี่ยชุด reverse เนี่ยก็จะทำงานนะครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะจ่ายให้ คนละทิศทางกันกับ forward นั่นเองนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เนี่ย ก็จะหมุนถอยหลังนะครับ ไฟก็โชว์สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ฝั่ง forward ตัวนี้นะก็จะไม่สามารถ start ได้เหมือนกับตอนที่เรา start forward แล้ว start reverse ไม่ได้นั่นเองนะครับ เงื่อนไข overload ก็เหมือนเดิมนะครับ เรากด overload ตัว overload ก็ทำงานนะครับ ก็ไม่สามารถ start ได้นั่นเองนะครับ มันก็จะสามารถ start ได้แค่ฝั่ง reverse นะครับ